ลุงพี่บ๊อบอยู่กาลาเททราย
เมื่อกี้ผมไปเจอตอมา เจอกันครับลุง ขอบคุณมากครับ เจอกันครับ
เจอกันครับ
เจอกันครับพี่ตี เจอกันครับ
พูดเหี้ยอะไรนะ
เจอกันตอน
พี่เจอกันครับ ลุงไม่อยู่แล้ว ว่าไงนะครับเมื่อกี้เองว่าไง
ฮะ
หยอกครับพี่หยอก
คิดว่าสองคนคุณสู้ได้ไหมเอาไหมเอาไหม
ฮัลโหล
คือนี่ด้วย
คือเองจะไม่จบใช่ป่ะ
เหี้ยเนี่ย
คือพี่ตีจะไม่จบใช่ป่ะ เอาเป็นแจ็กกี้ไงพี่
ไปหัวแดงไอ้สัตว์ตายไปไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย
คือเองจะไม่จบใช่ป่ะ หยอกครับหยอก
เอาให้สุดเอาให้สุดเลย
ไม่ คือมึงอย่ามาขอกูจบทีหลังนะแค่นั้นแหละบอล ก็มึงก็เป็นแต่แบบเนี้ยไอ้เหี้ย มึงก็เป็นแต่แบบเนี้ยกันทุกคนน่ะ จริงมึงก็เป็นแต่แบบนี้กันไง ฮัลโหลถ่ายกันนิดหน่อยครับคือมันไม่ยอมจ่ายแท็ก 30M ครับผมหยอกหยอกนะพี่ตีแต่ผมจะจ่ายเดี๋ยวผมจุบเองผมมีชุบเองครับ พี่มีชุบไหม
ชุบได้ด้วย
36 DX อติเลขอะไร
อ่ะ DX ด้วยสองอัน
481
DX ขอโทษครับ
กูอยากชอบพี่เปาเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งขี่ปลาฉลามเดินอยู่ข้างหลัง
เนี่ยไอ้เหี้ย มันก็เป็น
คือแบบทำคุมหลังอะคุมหลังอะคุมหลังให้ตอนแล้วอะ
นั่นแน่
เดี๋ยว
ไม่เผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันไง
ไม่คาดฝันเลยมันนี่แหละ
พี่ตี ขอโทษนะพี่เมื่อกี้เอาแชท TikTok
อันนี้ชุบเลยนะ
อันนี้คือ